กินอย่างนี้เลย สวัสดีจ้าวันนี้ฝนพานึ่งไก่ตะไคร้จ้ะ ฝนมีอ่าตะไคร้นะจ๊ะมีกระเทียมแล้วก็มีรากผักชี แล้วก็มีใบตะไคร้ไว้ทายัดท้องนะจ๊ะตอนหนึ่งนะ แต่ฝนตำเครื่องนะจ๊ะฝนมีแค่สามอย่างหาได้ตำนี้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตะไคร้กระเทียมรากผักชี ฝนตำเครื่องเสร็จแล้วนะจ๊ะมีตะไคร้จ้ะตะไคร้กระเทียมแล้วก็รากผักชี ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะน้ำตาล น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรสจ้ะ เกลือนิดนึง ใส่เกลือไป ขยุบหนึ่งเล็กๆแล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ รสดี น้ำมันพืชด้วย ไก่ลงมาคลุกนะจ๊ะฝนมีไก่ไก่สองตัวจ้ะเพราะว่ามันตัวเล็ก เอาที่เฮาผสมไว้แล้วนะจ๊ะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นวด ฝนเอาตะไคร้ยัดไปในท้องพร้อมนะจ๊ะ ฝนหมักเสร็จแล้วนะจ๊ะฝนนวดเครื่องเข้าตัวเรียบร้อยละแต่ฝนหมักไว้จะครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ ครึ่งชั่วโมงจังไปนึ่งกัน นึ่งไก่กันจ้ะฝนวอร์มหม้อให้มันร้อนแล้วนะ แล้วก็เอาไก่ที่เราหมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะลงไปเลย หม้อฝนมีอันใบตองห้องแล้วจ้ะฝนกันมันติดอ่าติดหม้อซื่อจ้ะ แล้วมันก็ได้หอมใบตองนะมันเนาะแล้วก็มีตะไคร้อยู่ข้างๆอีก แล้วก็ตะไคร้อ่ายัดในท้องอีก อืม ปิดฝาจ้ะนึ่งสักหนึ่งชั่วโมงก็พอ ระหว่างรอไก่นึ่งนะจ๊ะตำตำน้ำพริกกัน ตำน้ำจิ้มจ้ะ ใส่ผงนัวไปพอ น้ำกระเทียมดองจ้ะนิดนึง ช้อนเดียวพอแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาของฝนสักสามช้อนนะ แล้วก็มะนาวจะลูกนึง มะนาวเป็นลูกเลย สวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าวเนี่ยป้ายอมอยู่ข้างๆไหนจ้ากินข้าวกับฝนกับป้ายอมจ้าวันนี้ได้นึ่งไก่นะจ้าป้ายอมกินเลย
ดีจ้า หนึ่งไก่มื้อนี้
อืมแมงวันตัวใหญ่นึ่งไก่จะมีข้าวเหนียวพร้อมแล้วจะมีข้าวสวยฝนกินข้าวสวยป้ายอมกินข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวด้วย
แล้วก็ มีข้าวเหนียวด้วย
<laughs>
<laughs> มีน้ำจิ้มสองอย่างจะเป็นน้ำจิ้มอ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ <laughs> น้ำจิ้มไก่ซีฟู้ดธรรมดานะจ๊ะแล้วก็เป็นน้ำตำจ้ะฝนตำเหมือนน้ำตำส้มเนาะตำแตงจ้ะ
สีกเลยสีกเลยเนาะ
อืม จีกเลยจ้ะแต่หังบ่มีอ่ะ บ่ได้ใส่ตอนหลายจ้ะฝนตำแบบเอาเอาน้ำมันมาแบบ เหมือนเป็นเครื่องจิ้มมาซื้อนะ แมงวันมีแต่ตัวใหญ่ๆ อื้อหือ หอมจ้ะฝนหอมเครื่องเทศไหมปะยอค่ะปะยอมอืมเดี๋ยวน้องฉีกเอง
ควันไก่
คนไก่ เอาคือได้แต่ปีกน้อย อืม มาจ้ะไก่เปื่อยดีจ้ะเพราะว่ามันเป็นอ่า ไก่เนื้อจ้ะเป็นไก่เนื้อมันก็เปื่อยง่ายนะชั่วโมงเดียวเปื่อยมากเลย มาได้จ้ะ อืม อืม น้ำจิ้มเป็นจั่งใดปะยอม
อืม
น้ำจิ้มเป็นจั่งใด
อร่อย
อร่อย คนขออนุญาต ปีกขา ควันออกเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆกินร้อนๆกันเลย ฮ้อน จุ่มทั้งขา กินอย่างนี้เลย อืม เปิบมือจ้ะ อือฮึ ราด แม่มาจ้า พ่อ <laughs> ไอเอื้อจ้ะพี่ป้าน้าอาจ้ะ ลูกหลานๆ จุ่มน้ำจิ้มจ้ะ คนย่อยครั้งเต็มที่ อันนี้ร้องไปอย่าไปไปยอม
แซ่บ
แซ่บ
อืม
อร่อยเหมือนกันเด้
ลองแล้วสองคำแล้ว
ดักร้องต้องมาหึงเนาะ
อืม
ลาดจ้ะ <laughs> มันพูด มันพูดจะกิน ฝนกำลังจะตกจ้ะ ขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวฝนร้องอันนี้กัน น้ำจิ้ม อ่า น้ำส้มตำ อืม
ไอฮ้อนๆเลยเห็นไหม
อืม มันบ่หายฮ้อนเลย
อืม
อืม เขาจะฝนหนึ่งสองโต หนึ่งเพื่ออยู่ <laughs> เป่าเป็นตะไม้ใช่ไหมจ๊ะเนาะ หลานสาวเบิงโทรทัศน์อยู่ทางในบ้าน
เอิ้นอยู่ว่าหั่น
อืม
เอาลงไปกินแล้วค่ะ
อืม
แม่ลูกสามลางไปซะ
หนูตามรางไป
อืม
ไปยอมหามเห็ดแห้ง
ว่า
ตอนตีไก่
<laughs> มันเด่นติ
เบาตาเลยนะ
อยู่ดีๆนะ
อืม
ผู้ใดอยู่ไกล
หนูรับตาประทันเนี่ยเลย อร่อย หนูขอ หนูขอทำอะไร หนูขอดึง ดึงดากมันหน่อย
หนึ่ง หนึ่งหนังมันเป็น
เออก็ยอมดึงเลย
โอ้โหโอ้
นั่นปะ
เออปีก
ว้าว นี่จ้ะหนังมัน เดี๋ยวผมจิ้มอันนี้เบิ้งนะ จิ้มไอ้ น้ำส้มตำ ราดน้ำส้มตำ มาจ้ะ เน้นๆ ยำบักพริกด้วย แซ่บจ้ะ น้ำส้มตำก็แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับแห้งแซ่บ อร่อยทั้งคู่ ว้าว น้ำส้มตำอีกรอบ วันนี้เน้นกินนะจ๊ะ วันนี้คุยกับป้าเลย ผักเปลี่ยน เสีย ตีนค่ะ
เสียเลี้ยงเสียอยู่แต่ตาราง
ยังเสียไว้สองตัว สามไหมหรือว่ามันสองหรอกสาม
จ้ะ อันนี้ตัวนึงอยู่ทางหลัง
อืม อันนี้อันนี้ลูกเสียแต่ว่าให้กระโมจ้ะ กินตูดก่อน ตูดมีขนด้วย ตูดไก่จ้ะ ราดน้ำจิ้ม เอาแตงกวาขึ้นไปด้วย แล้วก็มะเขือเทศ
อ่ำ
อืมมาจากคำนี้ คำนี้ให้คุณอ่ะประยอมอาปาก
อืม <laughs> อ่าอ่าบ่หลม
อืม
ชอบไหมเนี่ยอ่ะอ้าปาก
น้องบอกกินตีน เรายอมฉีกตัวใหม่เลยนะ
<laughs> อยากเลย อืม
โอ้โห มันจะกินตรงเนี้ย ตรงกกปีกมันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร กกปีกมันนั่นแหละ แล้วฝน ตักข้าวกัน ห่อจ้ะห่อข้าว ใส่
เขาเอิ้น <laughs> เอิ้นห่อห่อไก่ติ
ห่อไก่
ห่อข้าวไก่
ห่อข้าวไก่ ใส่น้ำตำส้มลงไปน้ำตำแตง อืม เอาบัดนี้ อาปากกว้างๆเด้อ อืม โอ้แซ่บจ้ะ เอายำเคยห่อไก่ป่ะ
บ่
แซ่บแซ่บ
ห่อกับตำบักหุ่ง
<laughs> ไหนบนร้องเด้อเมื่อกี้บนห่อข้าวสวยจ้ะนี่ห่อข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้ะ <laughs> ตำน้ำตำส้มมาเนี่ยลงไป
แซ่บอยู่เด้อ
โอ้
นี่เขาเอิ้น ห่อข้าวไก่
อืม ได้หมดนะจ๊ะถ้าอยากกิน
อืม
เสีย
เห็นหน้ากันก็บ่ได้
มือฝนนี่เลอะคักแล้วจ้ะขอโทษนะจ๊ะ
เปิดตัวมานะ
มุมมาม มุมมามนิดหน่อย
เปิดตัวใหม่ก่อนปึ๊บ
เปิดเลยจ้ะโอ้ตรงไม้กระห้อน
นะ ควน ควนหอย
ขวนหัวเห็นมาจ้ะ กินร้อนช้อนกลาง เขาบ่กลางเขากลางอยู่
บ่กลางหรอก
กลางร่ม กินร้อนๆมันก็อร่อย ฝนกวางประยอม <laughs> จกน้ำได้หลายเด้อ แซ่บทั้งสองจ้ะทั้งสองน้ำจิ้ม เอายำยกขาไปเลยค่ะ
ฝนก็สิตกไปแล้ว
อืม ยกขาไปเลย อืม มีความสุขมากเลย อ๋อ อือ โอ้แมงวัน จิ้มน้ำส้มตำ
กินน้ำส้มตำ
อืม ลองที่ดู
อืม
อืม แซ่บจ้ะ แต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้เข้ากันกว่านะ <laughs> ปยอมพาลุยจนมือเหลี่ยม หน้าอกจ้ะเนื้อหน้าอก
ห้านิ้วเป็นสิบนิ้ว
ของหนูจักนิ้วเนี่ย หนูหกนิ้ว หรือหกนิ้วเลยจ้ะ กินก็ข้าวสวยมันคือแซ่บเลยเนาะ
แซ่บจ้ะ
ข้าวเหนียวก็ได้อยู่ด้วยจ้ะ ถ้าฝนว่าข้าวสวยเข้ากันก็เพราะว่าฝนกินฝนมากน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มอะไรไหมจ๊ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย อืม อืมที่ฝนปรุงไปว่ามันฝนปรุงซ้ำนั่นนะจ๊ะในกล่อง ฝนซิมเรามันฝนก็คิดว่าเออมันมันยังได้อีกนะจ๊ะเพิ่มได้อีกฝนก็ปรุงเพิ่มจ้ะ อร่อยขึ้น อืมอืม เบิ่งฝนใส่เบิ่งปีศาจหน่อย <laughs> งอก ตะไคร้อันนี้หอมแห้งนะป้าจ๋ามา
อืม
ไม่คาวเลยนะ เพราะว่าฝนแบบ ฝนยัด ถึงอ่ะ บ่คาวเลยจ้ะฝนยัดถึงอ่ะตะไคร้แล้วก็ตำตะไคร้หมักนะจ๊ะเนาะหอม เอาฝนไปก่อนจ้ะร้านสาวบ่มากินกันเที่ยก็สิเบิดก่อนหลานอีหลี เอาฝนมาทำมาคลิปหน้าจ้ะขอบคุณค่ะ
กินทาร้าน
บ๊ายบายจ้ะกินทาร้านหลานมามา มาละ อร่อย